ครับครับถ่ายก่อนเร็ว ปูกี้ปูกี้
ยังไม่โต สวัสดีครับ
คนว่ะเฮ้ยคนคน
ตอนนี้นะครับพวกเราคณะคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับแล้วก็มาเที่ยวกัน ที่เกาะ เกาะเรียกเกาะอะไร
เกาะนมสาว
เกาะนมสาวนะครับเรามาเที่ยวกันนะครับตอนนี้นะครับเรากำลังนั่งเรือไปนะครับเอ้ยแบบเพื่อนๆเรามาเพื่อนทุกคนนะครับแนะนำตัวด้วยนะครับ
แจ็คครับ
นะครับ เดี๋ยวไม่มีกูไม่ได้หรอก นะครับตอนนี้แล้วก็ เกาะที่เรากำลังจะไปนะครับเราจะไปเพื่อดำน้ำดูปะการังกันนะครับ
ภาพสุดท้ายที่ได้เห็น
นกครับนกครับนกนกนกถ่ายนกนะครับโอ้โห
แลขวาแลขวา
ไหมนี่จะเห็นไหม
นกอะไรเอ่ย
บ้านผมเรียกอีแรงครับ
นึกว่านกเรา แหม นักด้านไม่ถึงนะมึง
ห้าวัน ดีนะเฟิร์สกูขี้มาแล้ว ทำไมวะจะได้แยกกันนะมีอะไรพิเศษไหมวะ เขารวมไปหมดแล้ว ทั้งหมดสี่ลำเหรอวะ ลำละสิบอ่ะมีลำหนึ่งที่ เฮ้ยเรือลำหนึ่งที่นี่
เฮ้ยถ่ายวีดีโอถ่ายวีดีโอ
ตอนนี้มา มาดำน้ำที่หาดโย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 ่ว้าวชอบนะ
ดูบอกว่า ทุกคนเห็นทุกคน
ทางนี้อีกหน่อยทางนี้อีกหน่อยทางนี้อีกหน่อย
มาตีห้า
ไปแล้ววูดดี้ครับวูดดี้ครับ เป่าอีซึมครับเป่าอีซึมแนะนำตัวนะครับแนะนำตัวหน่อย
จังครับ
จังครับแนะนำตัวด้วยครับแนะนำตัวแนะนำตัวแนะนำตัวครับ
ไปไป
ครับ ลงมาลงมาลงมาแนะนำตัวแนะนำตัวแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัว แนะนำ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 ชื่ออะไรชื่ออะไร ชื่ออะไรเจมมี่เจมมี่
อ๋อเจมมี่เหรอ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
โยครับ
โยครับนะครับพี่คนขับ
สวัสดีครับร้อยเตียนชาสุพรรณครับไต้ของเรือครับ
ตะกี้เสี่ยวครับเสี่ยว
ตอนนี้น้ำใสมากนะครับ
ใจจริง
ไประวังตกด้วย
การไม่ตกหรอก
ตกแล้วไม่ช่วยนะ
ไม่ตกหรอกนุ้ยแค่นิดเดียว
นะครับแล้วก็
เดี๋ยวมาคนเดียว
สวัสดีชาวโลก
ของพวกเจ๊งนี่อยู่ลำสุดท้ายเลย ขอเจ๊งลำสุดท้ายเลย
เฮ้ยเราเรือเรามาทีหลัง
เราวัยรุ่นวัยรุ่น
วิวอ่ะวิวรอบๆแบบเกาะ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 หน่อยแล้วก็ ถ่ายรอบๆเลยเป้ง เกาะทะเลเนี่ยเป้งเป้งเป้งนี่เป้งเป้งเหมือนเกาะทะเลขาวขาวเป้ง ดูเห็นเขา เล่นอะไรไม่ได้ ได้ เออที่ทั้งงาน ไอ้นี่อะไร นี่อะไรน้อง ขยันครับน้องยังไม่กวาดนะครับ ได้ได้อันนี้อันนี้ทำเดือนแล้วอันนี้อันนี้อันนี้ยังไม่จบ เฮ้ยเก่านะสวยจริง แล้วมึงไปถ่ายบางเอ็มมาทำไมเฮ้ยมึงถ่ายเป็นวีโอเยอะๆมันเปลืองเมมนะ
จบรายการได้ปิดรายการปิดรายการ
ครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเรา เมื่อไปถึงเกาะนะครับ เราก็จะได้มาดูกันต่อครับว่าบนเกาะนั้นสวยงามเพียงใดนะครับเดี๋ยวเราเจอกันสักครู่นะครับ
วุฒิครับ เหมาแล้วครับเหมาแล้วครับ พี่เจ๊ครับพี่เจ๊ครับ
เบสดิ เบสมานี่หน่อยสามารถเปล่า
มาจานแป๊บนะ
ทะเลแสนงามฟ้าที่ครามสดใส มองเห็นเรือใบ ที่ลอยอยู่ใน ทะเล อยากจะไปทะเลฉันอยากจะไปทะเล อยากจะไปทะเลเหลือเกิน เดินไปเดินเล่นชายหาดเดินไปโดนเปลือกหอยบาดเลือดฉันก็สาดลงจอทะเลแย่แย่ ก็มีความสุขเพราะฉันได้มาเที่ยวทะเล ตอนนี้อยากได้เปลเหลือเกิน ถึงกับต้นมะพร้าวใหญ่นอนเอานอนไม่ลงมันไหวแล้วฉันก็หลับฝันดีเย่เย่ โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าที่ความสดใส มองเห็นเรือใบ หัวหล่น ลอยในทะเล
ทำไม ทำไมหนุ่มไม่ลงกันล่ะคะ
ชายหาดโอ้ยไม่ได้เดี๋ยวน่าจะดำ ดำเพราะแดดมันมียูวี เลยต้องทาครีมกันแดดของดีๆตั้งสองพันแปดอ้อยขอยืมหน่อยนะเธอ
จะได้เบาๆ
ทำร้องโอ้ยอยากกินอาหารทะเล เอาเมนูมาเสพพี่ชาย กุ้งมังกรหมึกย่างตัวใหญ่หอยนางรมราคาเท่าไหร่หอยสั่งกระเพรามาเลย โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ ลอยอยู่ในทะเล
สนใจนิดนึงครับถึงแม้ว่า ผมจะไม่ ไม่มาแล้ว ไม่มาแล้วทีท่าไม่มาแล้วเป็นงานเป็นงานอ่าเชิญครับเชิญว่าครั้งนี้ ถึงผมจะมาแต่ว่าก็ดูแลเขาได้ไม่เต็มที่ ถึง จะอยากให้เขารู้ไว้ก็คือว่า ไม่ใช่ อ่าซึ่งผมก็ไม่ค่อยพูดเหมือนกันก็คือจะพูดว่า ไม่ค่อยได้มองเขาไม่ค่อยดูแลเขาแต่ว่า ก็อยากจะบอกว่าเห็นอย่างนี้แต่ผมก็
เคยแต่ทำอะไรที่ดีที่ตรงก็เพราะไม่ตรงก็คงไม่ดี
นะครับอยากว่าครับ
พอจะทำอะไร ต้องทวนอีกทีว่ามันต้องดีและตรงกับใจ เคยบอกเธอว่าใจชอบเธอไม่เบาจะเชื่อได้เลยที่เคยพูดไป มันแน่ใจจริงๆก็เลยเปิดใจให้รู้ว่าจริงแน่นอน หากว่าฉันพูดไปไม่จริง อาจทำเธอเจ็บใจ อยากจะพูดกับเธอเมื่อใด ฉันจะต้องพูดจริง เธอก็ควรมีใจที่ตรงเช่นกันจะพูดให้มันต้องตรงกับใจ ตรงออกมาได้เลยจะพูดอะไรอย่างน้อยให้จริงไว้ก่อน หากเธอนั้นไม่ยอมพูดจริงอาจมีคนเจ็บใจ คน คนนั้นที่จะเสียใจ อาจเป็นฉันซะเอง เธอก็ควรมีใจที่ตรงเช่นกันจะพูดให้มันต้องตรงกับใจ ตรงออกมาได้เลยจะพูดอะไรอย่างน้อยให้จริงไว้ก่อน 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 ตรงออกมาได้เลยจะพูดอะไรอย่างน้อยให้จริงไว้ก่อน